ทุกคนเคยไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วพักพวกโรงแรมที่มีธีมการออกแบบในสไตล์ยุโรป แล้วก็รู้สึกว่าอืมเขาจัด element ได้ดี คุมธีมการออกแบบได้ไม่มีหลุดไหมครับ วันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับโครงการบ้านจัดสรรแล้วนะ คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โครงการสราญสิริเทียนทะเล สามสิบ จากแสนสิริครับ บ้านเดี่ยวที่ทุกยูนิตเนี่ยได้ที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา มาในสไตล์ modern farmhouse นะครับที่เบนกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีมุมไหนในโครงการที่หลุดธีมเลย สวยน่าอยู่นะครับแถมมียูนิตริมทะเลสาบที่สุดแสนจะเป็นส่วนตัวด้วย ทั้งหมดนี้นะครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับโครงการสราญสิริเทียนทะเล สามสิบ นะครับทุกคนเขาจะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวจำนวน แปดสิบเจ็ด ยูนิตครับ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในซอยเทียนทะเล สามสิบ หน้าปากซอยนะครับมีร้านสะดวกซื้อด้วยนะ ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านของหมู่บ้านในโซนพระรามสองที่ค่อนข้างมีความสงบเลยนะครับ ส่วนความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีพวกตลาดนะครับมีร้านอาหารทะเลเป็นร้อยร้านเลย เรียงรายในเส้นบางขุนเทียนตรงนี้นะ ส่วนห้างสรรพสินค้านะครับขับรถออกไปนะครับก็จะมีทั้งโลตัสพระรามสองบิ๊กซีพระรามสองและก็เซ็นทรัลพระรามสองที่ตอนนี้เนี่ยปรับปรุงใหม่ใหญ่มากๆเลยครับทีนี้ตัวโครงการด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นบอกตรงเลยว่าเป็น proud to present โครงการนี้นะครับราวกับเป็นเจ้าของโครงการเองเลยครับ คือตอนที่มาเยี่ยมชมโครงการนะครับเอาจริงๆเลยอันนี้ไม่ได้เวอร์เลยนะเป็นเอ่ยปากชมกับทีม พี อาร์ ที่ดูแลโครงการนี้ไปหลายครั้งมากๆเลยครับว่าเฮ้ยทำไมโครงการคุณมันสวยจังทุกอย่างเนี่ยมันเข้าธีมไปหมดเลยมีความแบบเออมันน่าอยู่เนาะเป็นส่วนตัวดีด้วยนะครับเหมือนได้มาพักผ่อนรีสอร์ทในทุกวันเลยอะ ซึ่งความรู้สึกนี้นะครับทุกคนมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เบนเนี่ยขับรถข้ามสะพานเข้ามาในโครงการเลยครับด้านหน้าโครงการนะครับเราจะเจอกับวงเวียนขนาดใหญ่ครับทุกคนแล้วก็จะเป็นมุมมองที่เห็นซุ้มประตูทางเข้าโครงการที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับอาคารส่วนกลางด้านข้างที่ขนาดใหญ่มากๆเลยด้วยครับตัวระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะครับทุกคนจะเป็นประตูสองชั้นครับมีระบบการบันทึกข้อมูลเข้าออกนะครับแล้วก็มีระบบ Easy Pass นะครับมีป้อมรปภซึ่งพี่รปภนะครับก็จะตรวจตาโครงการทุกๆสามสิบนาทีด้วยนะส่วนอาคารพื้นที่ส่วนกลางด้านข้างกันนะครับทุกคนจะเป็นเหมือนกับพื้นที่อเนกประสงค์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น sales gallery อยู่นะครับแล้วก็มีส่วนของนิติบุคคลด้วยครับซึ่งตัวอาคารนี้นะครับเราสามารถเดินข้ามบนซุ้มประตูนะครับเพื่อไปยังโซนที่เป็นส่วนกลางหลักริมทะเลสาบได้ด้วยครับตรงนี้ครับทุกคนเป็นมุมจุดขายของตัวโครงการเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเราผ่านซุ้มประตูทางเข้าเข้ามาเราจะเจอกับทะเลสาบด้านหลังเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างกันตรงนี้จะมียูนิตที่เป็นยูนิตริมทะเลสาบด้วยนะครับความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยมีซอยย่อยเป็นของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศริมน้ำไปเต็มๆเลยครับส่วนถ้าหากเรามองทะลุเข้าไปด้านในครับทุกคนเราจะเจอกับตัวอาคารคลับเฮาส์ของตัวโครงการซึ่งสวยมากนะครับด้านหน้าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดค่อนข้างใหญ่ครับมีทั้งสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่เลยแล้วก็มีจากุชชี่ด้วยนะมุมมองของสระเนี่ยให้มุมมองที่สบายตามากๆครับเพราะว่าไม่มีรั้วหรือว่าอะไรมาบังเลยมองเห็นตัว landscape ของตัวโครงการผ่านทะเลสาบได้อย่างชัดเจนเลยครับส่วนด้านในเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆครับทุกคน ตัวอาคารเขาจะเป็น สอง ชั้นนะ โดยที่ข้างล่างนะครับจะทำเป็นแบบ Open Air ครับ แล้วก็มองเห็นวิวรอบๆได้เป็นอย่างดีเลย ด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัว Co-working Space นะครับ พื้นที่นั่งทำงานและก็นั่งพักผ่อนครับ มีฟิตเนสนะครับที่อยู่บนชั้น สอง ซึ่งจะรับวิวเดียวกับสระว่ายน้ำเลย เป็นมุมที่สวยมากๆนะครับ โดยนอกจากพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบทะเลสาบและอาคารคลับเฮาส์ตรงนี้แล้วนั้นนะครับเขายังมีพื้นที่สวนสาธารณะถึง สอง สวนที่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับทำให้พื้นที่ใช้สอยที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทีเดียวครับ ก็ยิ่งทำให้นะครับบรรยากาศในโครงการเนี่ยดูน่าอยู่ขึ้นไปอีก เพราะก็จะมีการลงต้นไม้ที่คัดมาแล้วว่าต้องเข้ากับธีม Modern Farmhouse นะครับทั้งไม้พุ่มและก็ไม้ให้ร่มเงาละลานตาไปหมดเลยแหละครับ โดยแบบบ้านในโครงการนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันประกอบไปด้วย Aster ครับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง ห้องรับทานอาหาร หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง Together Space และก็ สาม ที่จอดรถครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร แบบที่สอง Yarrow ครับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับทานอาหารนะครับ หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง Together Space และ สาม ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ ลูปินครับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับทานอาหารนะครับ หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง Together Space และ สาม ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ และมาการเร็ตครับ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องทานอาหารนะครับ หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง Together Space และ สาม ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตรครับ ซึ่งทุกๆแบบบ้านนะครับจะมีจุดเด่นของความเป็นสราญสิริอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับคือ หนึ่ง ครับหลังคาทรงจั่วนะครับที่ทำให้ได้ห้องนอนเพดานสูง สอง มีช่องแสงขนาดใหญ่รอบตัวบ้านพร้อมกระจกเขียวตัดแสงครับ สาม มี bay windows นะครับดีไซน์สวยเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านครับ สี่ นะครับมี enclosed balcony ครับดีไซน์ระเบียงในห้องนอนนะครับอันนี้เนี่ยมีเฉพาะ type ใหญ่นะ ห้า ครับ outdoor wall lamp ครับจัด lighting หน้าบ้านเพิ่มความสวยงามครับ หก ครับโถงทางเข้าบ้านที่มีความโปร่งครับจะเดินเข้าออกหรือว่าขนของก็สะดวกเลย และ เจ็ด ครับ Security System นะครับมาตรฐานของแสนสิริ และบ้านตัวอย่างที่เราพาทุกคนมาดูกันในคลิปนี้นะครับทุกคนคือ Type Margaret ครับเป็น Type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนี้นะ ซึ่งในบ้านตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นหลังที่อยู่ใน Type หลังมุมด้วยฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับจะมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวา แต่ที่บอกไปครับทุกคนว่าทุก Type ทุกยูนิตในโครงการนี้เนี่ยได้พื้นที่ดินนะครับอย่างต่ำหนึ่งร้อย ตารางวาอยู่แล้วเนาะและก็หลังนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตจากบริเวณหน้าบ้านจะเห็นเลยว่าด้วยพื้นที่ดินนะครับที่ค่อนข้างจะหน้ากว้างทำให้เขาสามารถออกแบบโรงจอดรถนะครับแยกกับตัวบ้านได้ มันจะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับให้กับสวนของตัวบ้านซึ่งจะอยู่หลังโรงจอดรถด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเบนจะขออนุญาตพาทุกคนมาดูพื้นที่ภายในตัวบ้านก่อนนะครับขออนุญาตเริ่มจากบริเวณประตูทางเข้าบ้านบานนี้เลยครับทุกคน ประตูทางเข้าบ้านตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันเป็น ดี เอ็น เอ ของสราญสิริเนาะคือประตูเขาจะมีความโปร่งครับเป็นกระจกแบบนี้เลยเป็นกระจกเขียวตัดแสงเนาะแล้วก็บานประตูนะครับสามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอกับตัวระบบรักษาความปลอดภัยนะครับที่เป็นตัว security system ของทางโครงการเนาะก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้ครับซึ่งระบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดหน้าต่างนะครับอย่างผิดธรรมชาติผิดปกติเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนไปทางป้อมรปภด้วยครับทุกคนและขวามือของเบนนี้นะครับเป็นโซน living ของตัวบ้านครับโซน living ของตัวบ้านนะครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยครับแล้วก็ตัวโถงนี้นะครับจะเต็มไปด้วยกระจกหน้าต่างที่เป็นช่องแสงของตัวบ้านซึ่งทางโครงการนะครับเขาติดตั้งมาให้แบบนี้ทุกหลังเลยด้วยนะครับกระจกเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยนะใครที่กลัวว่าเฮ้ยบ้านกระจกเยอะแบบนี้เนี่ยมันจะร้อนไหมอันนี้เนี่ยกันความร้อนได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วก็สเปซตรงนี้เนี่ยสามารถจัดสรรได้แบบตามใจคุณเลยแหละเพราะว่าขนาดมันกว้างมากๆนะครับจะวางโซฟาที่ขนาดเล็กกว่านี้ขยับมาด้านหน้าและมีโต๊ะอยู่ด้านหลังหรือว่าจะเป็นโซฟาที่ขนาดใหญ่กว่านี้สามารถที่จะนอนนะครับดูทีวีไปแล้วก็ดูสวนด้านข้างไปก็ได้นะครับซึ่งเจ้ากระจกตรงนี้นะครับก็จะสามารถเปิดได้อย่างกว้างเลยด้วยนะครับระบายอากาศได้ค่อนข้างดีรวมถึงด้านหลังนี้นะครับก็จะมีประตูที่สามารถเปิดไปยังบริเวณส่วนของตัวบ้านได้ด้วยครับและก็ในบริเวณเดียวกันกับตัวโถง living นะครับทุกคนก็จะมีตัวห้องนอนอยู่ด้วยครับซึ่งในแปลนนี้นะครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้นล่างของตัวบ้านนะแต่ว่าในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งมาเหมือนเป็นห้องที่เป็น common area ของครอบครัวนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องที่ได้กระจกหน้าต่างขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกหน้าต่างที่เป็นบานเลื่อนด้วยนะสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับเปิดแล้วเนี่ยคือรับลมได้เต็มๆเลยด้วยนะครับแล้วก็ติดกันเนี่ยจะเป็นห้องน้ำด้วยครับก็เหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนนะครับของผู้สูงอายุหรือเป็นห้องนอนที่สี่ได้ครับและส่วนต่อไปครับทุกคนเราขยับมาดูทางฝั่งของหลังบ้านกันบ้างนะครับเมื่อกี้เนี่ยโซนด้านหน้าจะเป็นโซนเหมือนกับโซนพักผ่อนเป็น living เนาะด้านหลังนี้นะครับจะเป็นโซนที่เป็นพื้นที่ใช้งานมากขึ้นหน่อยและซึ่งบ้านของแสนสิริในโครงการนี้ทุก type นะครับจะมาพร้อมกับ type ที่เป็นครัวไทยด้วยนะครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับ type มาการเร็ตนี้นะครับก็จะมีครัวไทยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเบนนี้นะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เรียกได้ว่าทำครัวที่ปิดมิดชิดได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้วยครับรวมถึงนะครับมีประตูที่สามารถเปิดออกไปด้านข้างบ้านนะครับจะเจอกับโซนซักล้างด้านนอกได้ด้วยครับส่วนขวามือของเบนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับซึ่งขนาดเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ขนาด แปดถึงสิบ ที่นั่งเลยด้วยนะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นโถงที่โปร่งมากนะคือมีประตูนะครับอันนี้คือประตูนะไม่ใช่กระจกครับทุกคนเป็นประตูที่มีอยู่ถึงสองฝั่งเลยด้วยนะครับเป็นประตูบานเลื่อนที่สามารถเลื่อนเปิดซ้ายขวาได้นะครับ connect ไปยังสวนที่เป็นบ่อที่อยู่หลังบริเวณโรงจอดรถเนาะก็สามารถที่จะทำเป็นสวนนั่งเล่นได้นะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากทีเดียวส่วนต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบริเวณชั้นสองกันบ้างนะครับชั้นสองนี้เมื่อเราเดินขึ้นบันไดมาถึงนะครับจะเจอกับตัวโถงอเนกประสงค์ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งมาให้เหมือนเป็นมุมนั่งทำงานเนาะแต่ว่าของจริงนะครับตรงนี้จะเป็นหิ้งพระก็ได้หรือว่าเป็นชุดโซฟา กับทีวีอีกชุดหนึ่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าพื้นที่อเนกประสงค์เนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเดินผ่านบันไดขึ้นมาตรงบริเวณชานพักบันไดนะครับก็จะมีอีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับที่หลบมุมอยู่นะทุกคนในบ้านตัวอย่างนะครับเขาตกแต่งมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆบริเวณหน้าต่างเนี่ยจะมีตัว Air Flow อยู่ด้วยนะครับ Air Flow มันช่วยยังไงเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะครับเราไม่อยากเปิดประตูหน้าต่างทิ้งเอาไว้เนี่ยเราเปิด Air Flow ตรงนี้นะครับทำให้อากาศในบ้านเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกขึ้นทำให้บ้านเนี่ยไม่เกิดกลิ่นอับตอนเรากลับมาจากด้านนอกด้วยครับและเมื่อเราเดินเข้ามาตามโถงทางเดินของชั้นสองตรงนี้นะครับทุกคนห้องแรกที่เราจะเจอก่อนเลยคือห้อง Master Bedroom ห้องนี้ครับซึ่งห้องนี้นะครับมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นสราญสิริอยู่ถึงสามจุดด้วยกันอย่างแรกครับทุกคนห้องนอนห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนเพดานสูงอันนี้คือในบ้านตัวอย่าง type นี้เนี่ยเขามีการ drop ฝ้าเพดานลงมาแล้วด้วยนะเนื่องจากว่าเขาต้องมีการตกแต่งของระบบไฟเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นบ้าน type จริงนะครับทุกคนเพดานตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเพดานที่เป็นหน้าจั่วด้วยนะครับก็จะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีกนะอย่างที่สองคือในห้องนอนห้องนี้นะครับมี bay window ขนาดใหญ่บริเวณตรงนี้ครับอย่างแรกเลยคือมันช่วยเพิ่มให้ห้องนี้เนี่ยมีความโปร่งนะครับแดดส่องเข้ามาถึงอย่างที่สองคือมันค่อนข้างสวยทีเดียวนะอันนี้เป็นชอบมากนะครับจะวางโซฟาตรงนี้เหมือนในบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นมุมที่ค่อนข้างเหมาะเลยอย่างที่สามครับทุกคนก็คือตัวบริเวณห้องอเนกประสงค์ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นห้องเด็กครับทุกคนแต่ว่าในบ้าน type จริงเนี่ยก็สามารถจะดีไซน์ได้เองเลยครับเป็นห้องเก็บของห้องทำงานหรือว่าเป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวของเจ้าของ Master Bedroom ตรงนี้ก็ได้ครับคือพื้นที่ตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นบ้าน type อื่นๆที่ขนาดเล็กลงกว่านี้เนี่ยจะเป็นประตูนะครับแล้วก็เปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงเป็นโซนด้านนอกแทนนะครับทุกคนและก็สุดท้ายครับด้านขวามือของเบนนะครับทุกคนจะเป็นตัว walk-in closet อันนี้เนี่ยทางโครงการเขาตกแต่งมาให้ดูเนาะแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะสมเลยครับเนื่องจากว่าเมื่อเราเดินเลี้ยวเข้าไปนะครับทุกคนสุดทางเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำด้วยครับออกจากห้อง Master Bedroom มานะครับทุกคนปลายสุดของทางเดินในโถงชั้นสองตรงนี้นะครับก็จะเจอกับห้องนอนอีกสองห้องนะครับซึ่งสองห้องนี้นะครับทุกคนเป็นห้องนอนที่มีขนาดใกล้เคียงกันครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวทั้งคู่เลยนะครับ และนี่ครับทุกคนคือทั้งหมดของรีวิวโครงการสราญสิริเทียนทะเลสามสิบจากแสนสิริครับใครที่สนใจบ้านตัวอย่างโครงการนี้นะครับเขาสร้างไว้ให้ดูครบทุก type ทั้งสี่หลังเลยนะครับอยู่เรียงกันเลยสามารถเข้ามาที่ตัวโครงการได้นะครับ search Google Map ว่าสราญสิริเทียนทะเลสามสิบขับตรงมาได้เลยครับซึ่งก่อนจะปิดคลิปไปนะครับในวันนี้เป็นขออนุญาต mention ทุกคนนิดนึงถ้าเกิดว่าเราย้อนคลิปกลับไปดูบ้านตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณด้านบนของตัวโรงจอดรถเนี่ยมันส่วนตัวเป็นรู้สึกว่าน่าเสียดายอะลองสอบถามกับทางเซลล์นะครับว่าโครงสร้างของตัวโรงจอดรถเนี่ยมันแข็งแรงมากพอที่จะทำด้านบนเนี่ยเป็น terrace หรือเปล่ารู้สึกว่าสายปาร์ตี้น่าจะถูกใจนะแล้วเราก็เดินเชื่อมออกมาจากตัวบ้านใช่ไหมครับหรือว่าทำบันได ลงมาที่บริเวณสวนด้านหลังบ้านก็ได้ แล้วก็เป็น terrace ด้านบนเอาไว้ปาร์ตี้ไว้พักผ่อนได้นะครับ อันนี้เนี่ยเบนไม่ได้บอกว่ามันทำได้นะ ลองมาสอบถามดูก่อนนะครับ คือเบนมองเห็นปุ๊บแล้วแบบเออพื้นที่ตรงนี้มันน่าทำเป็นลานปาร์ตี้ลานอเนกประสงค์อะไรสักอย่างด้านบนเนาะบ้านเขา space แล้วก็ที่ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับทุกคนเบนต้องขอลาไปก่อนใครที่ชอบนะครับเบนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาทุกคนไปรีวิวโครงการไหนนะครับเป็นบ้านหรือว่าคอนโดเบนฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เบนไปก่อนสวัสดีครับ